ฉันว่า อากาศดีนะเวลานี้วันดีวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ เขาบอกว่าวันนี้เป็นวันแห่งความรัก <laughs> ก็มีความรักให้ตัวเองมีความรักให้กับคนรอบข้าง โอ้ย ลูกสมุนจักไอ อยู่เฉยๆอย่ามาเพิ่งยง วันนี้ก็น่าจะ ไม่ได้มีเรื่องเล่าอะไรจะมาเล่าเป็นพิเศษ คงจะ ทักทายปกติวันแห่งความรักก็รู้สึกว่า อยากจะมีความรักให้กับ ตัวเองให้กับโลกให้กับจักรวาลแล้วก็ให้กับเพื่อนมนุษย์ให้กับเพื่อนๆทุกคน อยากให้มีความรักที่สวยงามมีความรักที่จริงใจ คือแบบเป็นความรักที่แบบเราก็ เห็นความเข้าใจความจริงของมนุษย์ของเพื่อนมนุษย์ใครจะชอบอะไรจะทำอะไรเราก็มีความรักคือปรารถนาให้เขารู้สึกว่าเออเขาพึงพอใจเขาได้ทำได้ชอบในสิ่งที่เขาคิดเขาทำ ไม่ว่าจะสิ่งใดก็ตามตามเหตุตามผลของแต่ละคนอะไรเงี้ยก็เป็นความรักที่ที่ดีเราไม่ไป ก้าวก่ายเขาไม่ไปว่าเขาไม่ไป ไปยุ่งไม่ไปทำลายเขาอะไรเงี้ย ฉันก็มองว่า ในเป็นความรักที่ ที่ดีและที่สวยงามมันก็น่าจะเหมาะ กับวันที่เขาบอกว่าเป็นวันแห่งความรัก มีความรักให้กัน ที่สำคัญก็คือต้องมีความรักให้กับตัวเอง มีความรักให้กับโลกนี้ มีความรักให้กับจักรวาล มีความรักให้กับสรรพสิ่ง มีความเข้าใจมันอะไรเงี้ยแล้วก็จะรู้สึกแบบอ๋อพึงพอใจได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรหรือว่าเราจะเจอสภาวะแบบไหนร้อนหนาว ผู้คนนู่นนี่นั่นเราก็จะเข้าใจมันแล้วก็อ๋อเพราะว่าเรามีความรักไงเรามีความรักเราก็จะเข้าใจมันแล้วเราก็จะพึงพอใจมีความสุขอยู่ในใจนิ่งๆเออไม่ได้จำเป็นต้องมีความสุขมากหรือความสุขน้อยอะไรมันก็มีของมันอยู่ประมาณนึงอะไรเงี้ย ก็ประมาณนี้ก็อยากจะ โอ๊ยเอ้ยอย่ากัด <laughs> ก็อยากจะอวยพรว่าวันนี้เป็นวันแห่งความรักก็รู้สึกว่าอยากให้มีความรักกับทุกคนอะไรครับขอบคุณนะครับที่รับชมและติดตามแล้วก็ มีคนเอ่อคอมเมนต์ ในติ๊กตง ติ๊กต็อก อะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตาม